แล้วก็ลังไปกินข้าวกันนะครับอืมเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับช่วงนี้คือช่วงนี้ผมอาจจะ,ะไม่ได้ถ่ายสตอรี่หรือว่ามีโมเมนต์กับพี่เบนนิดหน่อยนะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับจริงๆแล้วคือด้วยความที่ว่าเวลาที่เราทํางานด้วยกันนะครับบางบางอย่างมันแบบมันผมต้องถ่ายคนเดียวหรือว่าพี่เบนถ่ายคนเดียวไงแล้วด้วยความที่ว่าส่วนมากผมผมถ่ายคนเดียวแล้วผมถ่ายเยอะไงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ล <Long> องเทคมันเยอะ <laughs> มันพลาดเยอะนะครับทุกคนเท็กบ่อยใช่เทกบ่อยผมก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ค่อยได้แบบมีก็ด้วยความที่ว่าตอนที่เวลาถ่ายงานหรือออกกองหรืออะไรก็ช่างหรือว่าถ่ายรายการอยนี้นะครับคือโทรศัพท์ผมนะครับมันกากมากทุกคนคือแบตมันหมดเร็วมากนะครับมันแบตมันเสื่อมทุกคนที่แบบหมดเร็วมากแล้วผมแบบไม่มีแบตเล่นโทรศัพท์นะครับทุกคน ก็เลยต้องแบบยืมโทรศัพท์คนอื่นถ่ายสตอรี่นู่นนี่นั่นนะครับทุกคนก็ยาซีเรียสน,นะครับที่ผมไม่ได้ถ่ายอะไรพี่เป็นลงไม่ใช่ว่าเครียดกันหรือว่าอะไรนะรแต่แค่แบบเออมันมีอุบัติเหตุหรือว่าความเฉกเฉินิดหน่อยนะครับช่วงนี้นแต่เขากห็หว่านอยู่กันอยู่หลังมาอยากให้ทุกคนเข้าใจกันหน่อยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์เรากากจริงนะครับตอนนี้แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีงานแยกกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า<ๆ>พิเชษสีหาย What's up, b r ร นะครับวันนี้เราก่อนนี้เราจะมา,าก่อนที่เราจะถึงร้านนะครับเราจะสุ่มผู้โชคดีสักสองคนมาคุยด้วยนะครับทุกคนอผู้โชคดีคนที่หนึ่งมาเราจะสุ่มผู้โชคดีจะผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอนะครับทุกคนอสุ่มมาซีสักหนึ่งคนกดตรงไหนมาเนะี่ยสักหนึ่งกดไม่ขึ้นอ่ะเฮียกดไม่ขึ้นนะครับทุกคนอ่าโทรศัพท์ผมกา,กากลงเรื่อยๆนะครับ อ่ะทุกคนใครพิมพ์เลขหนึ่งมาก่อนเพื่อนพิมพ์เลขหนึ่งมาครับผมจะให้เป็นผู้โชคดีในการไลฟ์เพื่อเลย,ยอ่ะง่ายๆกติกาง่ายเพราะว่ากดมันต้องกดจากชื่ออ่ะมันกดแบบคอมขอไม่ได้ครับทุกคนอ่ามาเลขหนึ่งมาเลขหนึ่งมาจากมาเลขหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสุดยอดอ่ะ, 1, 1, 1, ออะคนนี้พิมพ์คนแรกนะครับทุกคน สสดีครับพี่ภูมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องดาดีสวัสดีครับ,บ <c> Hi <oughs> girl ถ้าเธอมม่แต่เขินเราเธอก็ไม่ได้คุยกับเราเนะฉันจะบอกเลยแทนนั้น <c oughs> เธอทำตัวธรรมดาเข้าไว้๋อไม่ไกินดาดีผมเธอสวยมากฉันว่าแบรนด์คีมด้วยผมชักแบรนด์ต้องเข้าเธอแล้วละ่ะดาดี เธอได้ยินหรือเปล่าเนี่ยอะไรนะคะได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่าได้ยินค่ะอ่ามีมีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่าครับไม่มีค้างค้างไปเลยอ่ะค้างไปเลยอ่ะโอมีมีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่ามีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่าเออพูดอะไรไม่บอกแล้วอ่ะอเฮ้ย ไม่เป็นไรเดียไม่มีอะไรอยากบอกอะไรอยากฝากอะไรบอกพี่พรหรือเปล่าจะบอกอะไรพี่ได้เปล่าอ่าพอมีโอกาสแล้วเธอไม่บอกนะแต่พอแบบเธอไม่มีโอกาสแล้วแบบอยากบอกพี่พรจังเลยเธอพูดใช่หรือเปล่แล้วอ่ะฉันบอกชื่อว่ารักหมดไปถึงหัวใจเธอรีบไหมเราใช่แล้วกลุ่มแล้วค่ะถาไม่เป็นไร งั้นพี่จะถ่ายรูปก็ได้อ่ะเดี๋ยวแคปหน้าจออน่อยพี่โอ้ยหน,นูเพิ่งเกบทำได้สวยทำได้ดีสวยสิอะหนึ่งสองสามไปที่เซฟยก่อนอ่ะเร็วหนึ่งสองอ่ะ capture capture อ๋ <c oughs> อก็อันนี้อยู่มอไหนเนี่ยอยู่มอไหนเนี่ยโมหนึ่งค่ะโอ้ออยู่โมนหนึ่งโอ้โหมายกอ ติดคุกหรือเปล่านะครับก็สู้ๆนะพี่เป็นกําลังใจให้อยู่นะตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะครับบางบ้างก็บางบ้างก็อ่านหนังสือบ้างนะอ่านทุกวันเลยเหรอเอ้ยอ่านทุกวันจริงเป่าโกงพี่หรือเปล่าไปสองผู้ชายอยู่ดีจริงเป่าไอ้น้องฉันรู้นะฉันรู้นะเธอทําอะไร โอเคดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะพี en ่เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับอ่า้อบุคคลมาแลกหนึ่งไปนะครับทุกคนเราจะสุ่มผู้โชคดีอีกหนึ่งคนฮะผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอนะครับพิมพ์ว่าอะไรดีพิมพ์ว่าอะไรดีพิมพ์ว่าอะไรดีพีชสุ่มเหรอใช่เอางี้ดีกว่าเอาเจ็สี่ห้า S <S อ่าเจ็ดสี่ห้านะครับทุกคนพิมมานะฮะเจ็ดสี่ห้าคนแรกนะครับจะได้คอด้วยนะับเป็นผู้โชคดีนะครับเป็นต oh, okay. ัวเลขจากพิเชนะครับที่พิเชก็ยังไม่รู้ความหมายของเจ็ดสี่ห้าเลยอก็พูดมุมเหมือนกันอ่าเจ็ดสี่ห้านะครับทุกคนใครเน็ตเร็วเจ็ดสี่ห้ามาก่อนนะครับทุกคนเอ้ยเจ็ดสี่ห้ามาแล้วว่ะหอเลขข้างหน้าพี่จะเป็นแบบไหนแบบแนวเน็อ๋อะเจ็ดห้าสี่ป่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะได้ได้ข่าวว่าเนี่ยเดยวใช่ไหมเ้ยเอลยแล้วอ่ะทำไมทกคนทำไมคือเราแบบเราเลือกมาที่แบบที่แม่คุยกับเธอนะแต่เธอแบบมาทำเสียงมาแวเธอจะคุยกับเัวเองจะโง่มากเลยจะโง่มากเหมือนกันมีอะไรจะบอกเราปะอ่าบอกว่าช่วงนี้ทำงานหนักค่ะก็ขอให้แบบอ่า อาาครั้อารหนึ่ง,งก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้ทำงานราบรื่นนะแล้วก็ประสบความสาเร็จในหน้าที่การงานที่แบบพร้อมตั้งใจนะคะก็จะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานนะขอถ่ายลูกผมก็ปิดได้ได้ได้ค่ะ <c oughs> เอาทานี่เหรอได้ขอแคบแป๊บโอเคขอบคุณมากค่ะโอเคครับ I l ะแ e ้วดู t ีเซลล์นะบายบายครับบายบายอันนี้ครับเราก็จบไปแล้วนะครับอีกคนหนึ่งครับเป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กับเพื่อนเราบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะหาคนที่แบบเรารู้จักเอามาไลฟ์คุยเล่นๆหน่อยลวกันนะครับไม่ได้ทอทอกกับเพื่อนนานมากนะครับทุกคนเราต้องขอไลฟ์หน่อยลวกันไลฟ์ใครดีอ่ะมันมันมันกดดูไม่ได้อ่ะอ่ะคนนี้เลยแล้วกันปังปุริเย่บอกเลยคนนี้ปังปุริเย่สุดปังมากคะทุกคนต้องดูฮะทุกคนต้องดูว่าเขาจะรับหรือเปล่า บังบยเย่นะฮะทุกคนจังหวะนี้จังหวะนี้ครับแล้วฮะอ่าสุดปังปุ้ย้ามืดมากค่ะนักโก้ก้องมัวก้องมัวมากค่ะหรือว่าหมอกลงหมอกลงค่ะเปิดสติ๊เกอร์ก่อน Hi g i ก l ลทำอะไรอยู่พี่กำลังนั่งแบบว่านั่งเหงาอยู่คิดถึงใครหรือป่าคิดถึงมาอยู่ใครเอาดีเปิดออกมาดูสิ อยู่กับพี่เชโอ้พี่เชเองหรอไม่ผมคือทุกคนทุกคนผมจะเล่าผมจะเล่าเรื่องตลกเรื่อง,องนึงให้ฟังนะครับทุกคนจะได้่าคือคือ, <laughs> ค,อ,ค,อคือวันนั้นนะครับเป็นเป็นวันที่พวกผมอ่าแฟนมีติ้งอ่าทีเนี้ยคือวันนั้นน่ะน้องน้องสาวผมอ่ะน้องสาวแท้แทอยู่กับพี่อยู่กับพี่เชยอยู่กับพี่เชตลอดแล้ววันนั้นเนี่ยคือแบบน้องสาวผมมาแบบรักพี่เชมากก็เลยแบบเดินไปไหนแบบไปด้วยกันจูมือแบบเดินไปด้วยกันนะครับ และด้วยความที่ว่าพี่โก้นะครยังไม่รู้จักพี่เช่นะฮะวันนั้นนะครับพี่แบบพี่เชพี่เชเกเป็นพีอาร์ป่ะอาอทีเนี้ยพี่โก้ไม่รู้จักนะครับทุกคนพี่โก้เพิ่งเคยเห็นพี่เชครั้งแรกนะครับทุกคนทีเนี้ยผมก็เลยแบบเดินไปแนะนําตัวพี่โก้ไงว่าแบบเอ้พี่อะคนนี้น้องสาวเทนแฮรผมนะวันนั้นนะปั๊บก็แบบโอเคพี่โก้ก็โอเคนะครับทุกคนแล้วทีเนี้ยพี่โก้ก็เดินมากระซิบข้างๆผมนะครับว่าพร้อม อันนั้นแฟนน้องแก่นี่ปังบุริเย่มากบอกเลยปังบุริเย่ดูเหมาะสมนะแต่มันดูเหมาะสมไงหรือว่านี่อาจจะเป็นแฟนที่เชได้หรือเปล่าอ่าโอ้ยมันดูไม่เหมาะสมอ่าสมเราจะมาซากันมาไหนดีวะชีวิตมันมาซาหปะส่งข้อความไปแล้ว ทุกคนนะครับวันนี้ขอเสนอําว่าชีวิตมันวาวซาอย่าแผ่วนะฮะทุกคนอย่าแผ่วนะะแปลแปลให้ทุกคนฟังหน่อยชีวิตมันวาวซาอย่าแผ่วแปลว่าอะไรก็คือเราต้องใช้เราต้องใช้ให้สุดเพราะว่าเรามีแค่ตัวเยียวเราต้องอย่าแผ่วทุกอย่างแต่พี่กินข้าวยังเนี่ยยังไม่ได้เด็กหิวยยังไม่ได้กินข่าหิวข้าวมากไปได้ป้ะไลฟ์ผมเนี่ยตองเป็นผู้เรียนอังกฤษ ก็จะเป็นไปได้ก็จะเป็นไปได้นะครับว่าอีกคำหนึ่งนะทุกคนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนเอาไว้ต่อประโยคทุกประโยคสามารถต่อได้ทุกประโยคเลยนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับ<ล>ทุกคนแล้วเธอไม่ได้อยู่กับยังไม่ไม่ได้อยู่กับแฟนอนาคตแฟนของฉันเธอโทรมาทําไมใครอ่ะมีคนเดียวที่หนหัวใจอุ้ยไม่ได้พูดเลยนะไม่ได้พูดเลยนะแต่แต่เธอบอกฉัน,น,นทุกวันเลยนะ เนี่ยกำลังกำลังจะไปกินข้าวกันครับกำลังจะไปกินข้าวกัน<ะ>มีผม <จะ S 1> ปอพี่ยินพี่อ่านแล้วก็พี่เชิดก็จะจไปด้อนะก็จะไปจัดกาลาป้าอยากมาป้าอยากมาป้าไปไม่ได้ย่าเสียใจมากถ้ามาไม่ได้ก็แบบโดนหักคะแนนแบบแต้มความเป็นแฟนแล้วนะอาจจะมีแบบคนคนแบบทําทําคะแนนต่อเลยนะใครทําคะแนนต่อเธอพลาดครั้งเดียวแต่แบบอยู่ที่โลเลยนะหลุดหรอหลุดหลุดโผล่ไปเลยนะ วุ้ยไม่ได้ป้หลอกต้องมาหลอมาแล้วพี่เจนนี่พี่เจนนี่ไปไหนพี่เจนนี่อยู่ข้างบนจริงเหรอลองอาจจะเป็นไปได้ลองอาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้หนูอันไลน์สิผมเพิ่งทํางานเสร็จเนี่ยยังไม่ได้จับรถครับน่าสนใจน่าสนใจน่าจะเป็นไปได้เอาไว้เจอกันนะพี่เดี๋ยวผมได้สิได้สิ ได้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 ฝากความคิดถึงนะฝากคมคิดถึง๋อได้ได้ครับเดี๋ยวผมบอกเลยเฮือดที่สุดเลยบ้าบอกว่าพี่โก้อยากทำคะแนนแต่ว่าพี่โก้ติดธุระทำไม่ได้พี่โก้แบบติดอดเดี๋ยวแไปงอที่ได้ได้ได้อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้เปป็นไได้เลยเป็นไปเลยอยากให้มันเป็นไปอยากให้มันเป็นไปตั้งนานเอาไว้เจอกันนะพี่โก้ ได้สิได้สิบายบายชื่อโรซาครับอย่าแผ่วห้ามแผ่วแ้่ห้ามแผ่วเลยจังหวะนี้เจอกันครับพี่บายอ่ะแล้วเราก็จะสุ่มคนที่เรารู้จักอีกสักหนึ่งคนมาไลฟ์ด้วยนะครับมันไม่เห็นเนะมันกดไอ้นี้ไม่ได้ด้วยอ่ะกดแบบข้อความ ก็ข้อความดูว่าแบบใครใครเชิญลองอมาดูสิใครที่เรารู้จักปังครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะคิดถึงทุกคนมากสวัสดีสองหมืนคนด้วยนะครับคิดถึงมากมากเลยแบบรู้สึกฟีลลิ่งกูดมากนะครับที่ผมแบบไม่ได้ไลฟ์นานๆแล้วแบบมาไลฟ์คนก็ยังดูเยอะอยู่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยนะช่วงนี้นะครับก็ไปไหนก็ระวังด้วยนะครับแล้วก็กินข้าวด้วยเพรตอนนี้ก็ดกแลเวัส,วสิครับคือมันต้องพี่หมรี่มันต้องขึ้นไน้นี่มามันต้องขึ้นตรงข้อความมาเรื่อยๆอผมผมเห็นได้แค่นี้คือแบบมันมันกดดูไม่ได้อะว่ามันกดดูอันนี้ไม่ได้อะ กดกดดูไอ้ตรงนี้ไม่ได้กดดูตรงคำเชิญมาอ่ะสารฝันพีเอฟแล้วกันดูก่อนว่าพีเอฟอยู่ไหนแค่นั้นแหละอะไรเ <มา S 2> นี่ยอยู่ไหนเพิ่งถ่ายรูปเสร็จถ่ายร้านหน้าหนังนะกับไอ้อะนะอะไรนะ าไลน์ที่มันเป็นแบบจีนๆหน่อยนะเก็บ a อออะนะคืออะไรอะ่ะแั้งหนึงแม่หาฟิลเตอร์ก่อนลูกอ่าได้ทำไมคอมาแบบไมตั้งตัวเลยวะจริงหรอเออเป็นไงแม่สบายดีไหมครับสบายดีครับเป็นไงบ้างเราต้องหาเราต้องหากรุ๊ปไปเชียงใหม่แล้วนะนี่ไป <c oughs> นี่ไปคือวันที่สามจริงเหรอ ทำไมไม่บอกผมบ้าได้แต่วันที่สามท,าที่ทักไลน์บอกหลอนแล้วหลอนไม่ตอบไลน์ชันแต่วันแต่วันที่สามผมก็มีมีงานนี่หว่งเดิมไม่ได้ไ, <ป S 2> ไหนในนี้แหละครับในกอทอนี่แหละแต่ก็คือชัานกลับไปกับพวกพี่ออมนั่นแหละแต่พี่ออมก็แตนบายที่เชียงใหม่อขอให้โชคดีขอให้โชคดีด <laughs> จะไปย้ายลอยเดิมอ่ะเนอ ก้อยโชคดีนะครับไม่มีผมอยู่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับหอมท่านหล่อนไม่มานะคือโบ้งเลยนะรอบนี้คือแบบหอบขอนกันไปครึ่งจังหวัดมีใครไป<อ>บ้างขอ,ข,อขอนกันหอบไปครึ่งกลุ่มเลยนะบอกเลยอ,อยากไปอยู่นะแต่ว่าวติดงานอะ่ะไปไม่ได้ห,หมใช่เ,เดี๋ยวก็ค่อยรอดูสตอรีล่ละกันโอเค้อยจบอกนะเลยว่า ทริปนี้ที่ไปก็คือมีมีแต่ตัวแม่ที่เรียกว่าแม่จริงๆอ่าได้ผมจะรอดูผมจะรับชมความปังสตอรี่ก็คือ,อว่านนะรวมตัวแม่แหมดเลยอ่าได้จะรอดูเอาไว้เจอกันนะมี่ตอนนี้อยู่กับไอ้นะเนี่ยอ๋อฝากควมีี่ถึงไปหาไอ้ด้วยกทราบ bro เป็นไงบ้าง สบายดีสบายดีงั่นโอเคใครว่ากัดโอเคครับบายบายฟิมมีบ้านฟิมมีรถฟิมมีทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราเราไม่เป็นกระเทยอเหมือนกันไม่ได้น่า <laughs> ได้ <laughs> บายบายก <laughs> ันที่แรกกินข้าวก่อนโอเคครับเจอกันครับแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นเอคูซีฟ เหน็นผ่านผ่านเมื่อกี้เห็นมันผ่านเห็นมันผ่าน,เห,น,น,านเห็นมันผ่านอยู่ตรงไหนล่ะนะเราจะลองเชิญคนนี้มาดูถ้าสมมติเขาไม่มาคือเขาไม่มานะครับทุกคน <Okay. Yeah. S 1> ใช่ไม่หันหมือให้ไปจอดด้านล่าง mm. อ้าคนนี้ไม่มานะครับทุกคนไม่เป็นไรฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ก็ได้สวัสดีครับพี่โซสวัสดีครับยู่ตเซมาสสวัสดีครับพี่โซอยากดูคลิปสองแล้วอีพีสองที่เราไปยิงเพนบอลกันอยากดูแล้วรีบอัพรีบอัพตอนนี้นะครับกำลังถึงร้านอาหารแล้วนะครับทุกคนก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้หายคิดถึงบ่อยๆนะครับ เจอกันบ๊ายบาย